อยากกินต๊อกขอกินต๊อกนะ
เลยแต่ว่าไว้ด้านหลังอะ
สวัสดีจ้าทุกคน
อันยอง
วันนี้เรามา
เราดูอะไร
ไลฟ์เลยเหรอไลฟ์ไม่เกินไป วันนี้เรามีคนขับแล้วเย้เราสามารถถือกล้อง
เหมือนคนขับจริงๆอะที่
เพราะว่าเพื่อนมาอัดกันอยู่ตรงนี้หมด
Grab ก็คือวันนี้เรากำลังจะ หลังจากเก็บกดมานานเราว่าทุกคนอยู่บ้านก็คงจะดูซีรีส์เกาหลีกันมาเยอะเนาะสิ่งที่ทุกคนโหยหาก็น่าจะเป็น อาหารเกาหลีนั่นเองวันนี้เราก็จะมา
Korea Town
เสนอร้านเกาหลีร้านประจำที่เราชอบมากินกันไปดูกันว่าร้านอะไร บ้าง ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะจ๊ะ
เราหิวมากหิว
ด้วยความหิวโหย
พูดจริง
เพราะว่าเปลี่ยนร้านสองรอบเราก็มาถึงร้านแล้วเย้เอาไม่ใช่นี่หว่าชื่อคล้ายๆกันโอ้ใช่นี่หว่า ชิลาเย้
เราเก่งไหม
นี่คือวิธีการเตรียมตัวที่จะกิน เนื้อย่างเกาหลีนะคะที่ถูกต้องค่ะต้องมีหมวก
เรามาลองผิดลองถูกด้วยกันนะอร่อยนะหอมมาก
ครั้งแรกเหมือนกันนะแม่
ครั้งแรกไม่ใช่แค่ที่นี่นะสถานที่อ่ะแก
ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก101นะไม่เคยมาเลย
ไม่ใช่นักร้องวันนะวันนะ แต่ว่าเป็นตึก
โอเค TMI
ไม่ต้องกินบุฟเฟ่ต์ไหม มี à la carte ใช่ไหมคะ
บุฟเฟ่มันเท่าไหร่
329แต่น้อยมากมีแค่นี้มึง
อ๋อเหรองั้นสั่ง à la carte จริงพวกเราอยากกินอะไรที่เราแบบอยากกินเลยดีกว่า อยาก ขอกินต๊อกนะ อยากกินต๊อก
อ๋อมีแค่นี้
ต้องสั่งอาหารตอนหิวอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเอาต๊อกแน่ๆกูเอาต๊อกแน่
ท้องกินไอติมด้วยนะ
เออว่ะ
ๆเฮ้ยไม่เป็นไรคนละกระเพาะ
กระเพาะมาแล้ว
มากูสั่งให้เอาซุปกิมจิหรือเต้าหู้
ซุปกิมจิ
กิมจิได้ซุปกิมจิค่ะ ปูเอาจาจังหรือรามยอนหรือว่าจับแชร์
อันนั้นเลือกเลย
จับแชร์ค่ะ
จาจาง จาจาง
จับได้แล้วมึง
จาจาง
จบนะ
เอาเท่านี้ก่อนไหม มีผักไหมอ่ะ
อันนี้สั่งสลัดแล้วว่า
โอเค
มันเป็นเครื่องเคียงอยู่แล้ว
ว้าวโซจู
เมื่อกี้ตอกไปยัง
เอาไปแล้วอ่ะเอ้ยเอาตอก
ยังไม่ได้สั่ง
เอาตอกบกกีค่ะ
ตอกไปด้วย
เฮ้ยเราน่าจะใส่หมวกมาด้วยเราไม่เข้ากับพวกแกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรฝั่งนั้นก็ไม่เป็นไรสามคนพวกแก
ดอกไม้อันนี้น่ารักมาก
โอ้กับพนินปะพวกแก
ได้เลย
แต่อันนี้ก็โอเคแล้วนะ
แต่ตรงนี้ก็ได้นะคะจริง
จริงๆก็กินอบได้ดีนะเพราะว่า
ๆขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่มีคนดิ
วันนี้เรามาธีมเดียวกันครับอันนี้คือบอกเขาหน่อยเร็ว
อ๋ออันนี้เหรอแกคุยอันนี้
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าแกเปิดอยู่
แล้วก็งงแกถูกกดจริงปะวะ
อันนี้เคยกินยัง
ใช่เออคณินคู่กับปูไง
ทำไมอะ
อะไรอะ
อะไรคู่กันเหรอ
คู่กันไงเป็นแฟนกัน
อะไรคู่เหรอ
เราชุดเดียวกับโอ
นี่สองคนนี้ดูเหมือนกันมากเลย
ไม่เหมือน
เพราะว่าใส่หมวกใส่ไหม
ไม่โอคู่กับปูคณินไม่คู่เราคู่กับถูกเพราะว่าสี
แกเราไม่โกรธเลยถ้าเราจะได้อยู่คนเดียวเราไม่โกรธ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
แปลกมาก
เราอยู่ที่ร้านไหนช่วยแนะนำ
ชินลาค่ะชินลา
ชิลาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่101ค่ะตรง
เอิร์ธเพจอยู่ BTS ปุณณวิถีนะคะ สามารถเดินมาได้เลยค่ะ อยู่ชั้น 3 นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะหรือ à la carte ก็มีค่ะ
ตอนนี้พวกเราหิวมากเลยนะคะ
แกเก่งว่ะ
อันนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ
ไม่จะบอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะปิ้งให้ทุกคนเอง
แกปิ้งผักเหรอ
เขาจะปิ้งอันนี้กัน
แกเห็นคนนี้ป่ะเห็นคนนี้ป่ะ
ไม่เผ็ดอ้าวเรายังไม่ทันยิ้มเลยแก
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเก็บไว้เฉยๆเก็บไว้เฉยๆเขาเป็นคนแบบนี้แล้วเขาเป็นคนแบบนี้แล้วไม่ไหวแล้ว
อันนี้ไม่ลงอยู่นะแก
เครื่องเคียงก็ว่าอร่อยแล้วตอนเนี้ย
หิวมาก
มีซาวด้วยชอบว่ะ
เราลองดูก่อนว่าถ้ามันไม่เยอะ
เออเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนก็ได้
ว้าวอยากกินอันนี้ด้วยอ่ะ
หวา
อันนี้ด้วยอ่ะเละแน่
เล็กไปเปล่าเออว้าว
เฮ้ยมันดูผุดๆดีอ่ะน่าถ่ายว่ะ
ผุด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 แปลว่าอะไรวะวันนี้มีเชฟคุณมุกนะคะ มาทำให้ถึงที่เลยค่ะ
ว้าวน้องมุกไม่ไหวเออน้องมุกไม่ไหวบอกอ่ะ
มันกูซ่อนไว้นี่ก่อนแล้วกันนะเผื่อจะได้มาเสิร์ฟ
그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내게로
น่ากลัวแล้วอ่ะทะเลเดือด
เฮ้ยโอ้โหโคลาลาชี
พวกเราแม่งแบ็คพิงว่ะ
น้ำมันตะจอ
너에게로 이어지는 기분
มีใครเอาเข้าปากยังอ่ะ
อุ้ย
ขอฉายเราได้ปะ
เราจะชิม
น่ากินจังเลย
คิดถูกมากอะที่ไม่มาหาตอน
น่ารักอ่ะ Happy birthday นะยายเกียว พร้อมกับเพลง How you like that
เล่นกับกล้องแล้ว
How you like อันนี้เกียวเต้นอยู่ น่ารักจริงอ่ะ
ไม่เห็นเห็นแล้ว
เห็นแล้วแต่มืดมากเลยอ่ะ
สอบชั้นไหน
ออกมากูนั่งย้อนแสงโตโบกีมาแล้ว
한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색깔은 blue 새벽에 떨어져 버린 blue 하늘이 파란색인 you 너에게서 I can see the last night, last night, last night, last night.
สภาพหลังกินเนื้อย่างเสร็จนะจ๊ะ แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้น คุยกับเราทั้งก็อ๋อได้แก โชคดีย้อนแสงพอดีมันย้อนแสงอ่ะ มันไม่เห็นอ่ะ ขอโทษนะโอ้ยเห็นแล้ว เห็นภาพเมื่อกี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินของหวานกันนะ แต่เมื่อกี้คืออิ่มมากงงอะสภาพ
너에게로 이어지는 기분이
อันนี้ฮอกไกโด white choc cookie อันนี้ช็อกโกแลตส้มโฮจิชาโมจิ อันนี้คนบอกอร่อยมากๆแล้วก็
คนบอกคือใน
ในเน็ตอร่อยเอออันนี้จะกิน
พอแล้ว
อันนี้ก็
นี่เราไม่ได้แยกกันสั่งเหรอ
แยกกันแยกกันแต่ว่าแบบสั่งให้ไม่ซ้ำไงจะได้แบ่งกันชิม
จริง ภารกิจวันนี้เราจะได้กินสิ่งนั้นไหม คนเยอะจุง
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지.
อันนี้ของ
อันนี้
แล้วถ้าคนนี้
อันนี้ของปูอันไหนของ
ของโอต้องมีมิ้นอันนี้ต้องมี
เฮ้ยอันนี้ของปู
นี่ไงเออไปหรอไปไหน
ต้องเอาปูเข้าไปเอาเองไม่เป็นไร
กูต้องเอาบินไปให้เขา
บอกเลยใช่เขาบอกละลายไปมากอร่อยว่ะอันนี้เป็นน้ำตาลอร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราแท็กไว้นะทุกคน
ขอบคุณมาก
มึงอร่อยมากเลยอ่ะ
ชมไม่หยุดอีกแล้ว
นมอร่อยมาก
แล้วยูสุอร่อยมิ้นก็อร่อย
อันนี้เป็นน้ำตาลทรายญี่ปุ่นอร่อยมาก
แกคุกกี้อร่อยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ
ฮอกไกโดอร่อยมาก
เล็ก
มิ้นอร่อยมาก ไม่มีใครในนี้ชอบกินมิ้นเลย
อันนี้อร่อยเกินคาด
อร่อยแต่ว่าภาพที่คิดไว้ว่าจะแบ่งกันก็คือตัวใครตัวมัน
มักละลายเร็วจริง
อร่อยไหม
อร่อยมากเราไม่หกเลยไอ้ปูทำหกไอ้ถุนทำหก
ใครทำหกไม่มี อร่อยมากๆอย่าลืมกินกันนะคะ
เย้
เรากินรสมันม่วงกับรสน้ำตาลทรายแดงนัตตี้อร่อย
นัตตี้เป็นใครอ่ะ
ไม่แน่ใจเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดก่อน ไม่เอาแท็กมา
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ต่อไปคือวันนี้จะบอกว่าวันนี้มาราธอนมากอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนคนขับแล้ว <laughs> วันนี้มีหลายคันนะคะวันนี้เราก็ ตอนนี้นะคะเรากำลังทะเลาะกับ เกิดคอนฟ lict ขึ้นกับ traffic จริงๆกับเราที่พยายามจะไปให้ทันพระอาทิตย์ตกเพื่อไปดูทุ่งทานตะวัน
แต่ว่าวันนี้ mission complete ไป2อย่างก็ถือว่า complete แล้วนะ ได้มาไกล
ไม่ปูบอกว่าต้องได้ตะวันด้วยเมื่อกี้พูด
แล้วก็เหยียบไปตะวันในเมือง <laughs> โอเคเหยียบ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่แถวไหนพระโขนงหรือทองหล่อวะเราเรียกว่าพระโขนงแล้วเรากำลังจะไปให้ทัน
พุทธมณฑล
พุทธมณฑล ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเราไปลุ้นกัน
เพื่อน
หรือ
ที่เราไปถึงก่อน
ทำทำไมดีกว่าทำทำไม
เพื่อไม่ได้ดูเราก็ไปดู
อ๋อเป็นคนแบบนี้เนาะเป็นคนแบบนี้ เราไปดูกันนะจ๊ะบายไป Google Map ละ กดผิด เหลืออะไรนะ
เหลือปิกนิกเหลือ แกแต่ว่าคราวที่แล้วที่เรามามันบานกว่านี้ตอนนี้น้องคอตก
มึงคือเมื่อกี้ตอนที่กูแบบว่าขับมาแล้วแบบกูเห็นมึงลูกก็เราแบบปามารับขอบฟ้าแล้วจะถึงแล้วเนี่ยมา
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이.
วันนี้เราโหดมากจริงกูยอมใจเลย
ซ้ายไปขวา
คือดื้อดึงมากอ่ะ
ใช่มันกำลังเป็น baby
baby ทันวันตึ๊ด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 
เหงาใช่ไหมอ่ะ
สวนเราเอง
ของแกเหรอ
ใช่เยี่ยมชมได้เลย
งงนะ นี่เราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดคิดไม่ออกเชียงรายอยู่เชียงรายตอนนี้
โหวับไรไกลมาก
baby ทานตะวันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby ทานตะวันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby ทานตะวันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby ทานตะวัน
คนสวนที่บ้าน
ๆคอนเสิร์ตเหรอเนี้ย
คนสวน
สวัสดีค่ะเชิญแวะชมได้เลยนะคะ
น้องมันกูเกลียดมันน่ะ
หลายไร่เลยค่ะลองชมได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของและเมียเจ้าของ
ได้ไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
เออเป็นสอ
เป็นเมียของสวนเจ้าของสวนอีกทีเจ้าของสวนเอ้ยเป็นเมียของคนทำสวน
รอเก็บค่าเช่าอยู่เนี่ยรอเก็บ
เหมือนมาก
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
หนูเป็นศัตรูพืช
ว้าว